พอเป็นหวานนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับใน คลิปนี้นะเพื่อนๆเนี่ยจะชวนมาทำข้าวผัดที่แบบเป็นผัดผักแล้วก็กินกับซอสมะเขือเทศนะคะ ไปดูวิธีทำนะว่าทำยังไงนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะเน้นให้ทุกคนกินผักให้ได้เยอะๆนะคะเพื่อนๆอย่างใครที่เป็นเบาหวานเป็นโรคความดันหรือว่าโรคที่จะต้องแบบว่ากินแป้งน้อยๆเนาะคำว่า low carb เนี่ยก็คือลดคาร์โบไฮเดรตแล้วมากินผักเป็นหลักซึ่งคาร์โบไฮเดรตแบบธรรมชาติแบบนี้มันปลอดภัยกับร่างกายค่ะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะกินผักให้ได้เยอะยังไงก็ลองเอาไอเดียข้าวผัดของเนไปลองใช้ได้นะซึ่งเนจะทำข้าวผัดแบบเพื่อวัตถุประสงค์ให้ได้กินผักให้มากๆและผักที่เน เอ่อกินได้ก็พวกนี้นะคะก็คือมันช่วยขับลมเนาะมะระขี้นกมันก็ลดลดน้ำตาลลดเบาหวานได้นะคะรวมถึงผักทุกชนิดจริงๆแล้วมีประโยชน์หมดถ้าในผักเนี่ยเขาจะมีน้ำตาลน้อยไม่เหมือนผลไม้เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายมากินผักให้ได้เยอะๆเนี่ยมันจะดีต่อสุขภาพมากวิธีการก็คือหั่นให้เป็นลูกเต๋าเล็กที่สุดเพราะว่าถ้าเรานำไปปั่นเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกเหมือนไม่อยากจะกินเนาะแต่พอเราไปหั่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยแล้วเราทำเป็นข้าวผัดมันจะน่ากินนะคะ
อยู่แต่ที่บ้านนี่แหละ
อย่าลืมแกะเม็ดพริกอ่อนออกนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะร้อนเดี๋ยวมันจะเผ็ดเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปผัดนะคะก็จะชวนไปทำซอสมะเขือเทศก่อนซึ่งในคลิปเก่าๆเนี่ยหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วซอสมะเขือเทศเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เพื่อนๆได้ทานมะเขือเทศเยอะๆในหนึ่งวันเนี่ยเราอยากจะได้สารไลโคปีนเพื่อต้านมะเร็งนะคะควรจะกินมะเขือเทศให้ได้อย่างน้อยวันละสองกิโลซึ่งถ้าเอามาทำซอสอย่างเงี้ยมันจะกินง่ายค่ะแล้วยังไงเราก็กินได้อยู่ดีอะสองกิโลแต่ว่าถ้าเป็นซอสมะเขือเทศอย่างที่เราไปซื้อเขามันก็จะไม่ได้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะมีการเติมสารเพื่อเร่งให้มันทำได้รวดเร็วอะเนาะแต่อันนี้คือเราทำด้วยตัวเราเองนะคะวิธีการก็คือก็เอามะเขือเทศนี่แหละซอยเป็นเล็กๆๆๆแล้วเดี๋ยวก็เอาไปเอาไปปั่นให้ละเอียดแล้วก็เอาไปโดนความร้อนจากนั้นก็ เอามาปั่นอีกรอบนึงแค่นี้เองค่ะ ในผัดโดยใช้น้ำมันมัสตาร์ดนะคะเพราะว่าก็ถึงแม้จะมีโอเมก้าหกแต่ก็ยังเป็นไขมันอิ่มตัวนะเพื่อนๆแล้วก็นำผักทั้งหมดเนี่ยไป ผัดรวมกันค่ะแล้วก็ใส่ในใส่เกลือชมพูนะคะแล้วก็ใส่ข้าวกล้องพยายามกินข้าวให้ได้น้อยที่สุดแล้วก็เพิ่มผักใครมีผักอะไรที่ชอบนะคะเหมือนถั่วฝักยาวเอามาหั่นเป็นฝอยๆเล็กๆได้คืออันนี้เป็นผงออริกาโนเป็นเครื่องเทศพวกเครื่องเทศเนี่ยจะช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดค่ะอันนี้ผงเห็ดออร์แกนิกก็เป็นกลุ่มที่ต้านอนุมูลอิสระผงหอมร้อนพวกนี้มันช่วยต้านการอักเสบต้านสารมะเร็งนะคะ ก็คือพวกสมุนไพรไทย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆเราต้องกินกับซอสมะเขือเทศเนี่ย
สรุปก็คือเนี่ย มันทำไม่ยากเลยนะคะ อาหารมันอยู่ที่เราใส่ใจใครที่ ทำไม่ทันแล้วอยากที่จะมีเมนู
นี่นะขอ
สามัญประจำบ้านไว้ซื้อหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะ
ขอเป็นผักตัวนี้แล้วกันนะชอบ
ในขายเล่มละสามร้อยบาท ก็จะได้ไม่ต้องแบบมานั่งคิดเองเนาะ มันจะมีเมนูในนั้นค่ะ
ชิมซอสมะเขือเทศกัน ถ้าเกิดว่าได้ได้ได้มาจากที่เขาปลูกแบบออร์แกนิกเนี้ยมันจะหวานนะคะ อืม มะเขือเทศถ้าจะให้ได้คุณค่า ถ้ากินแบบดิบมันก็ได้วิตามิน เอ เนาะ แต่ถ้าเราจะได้ไลโคปีนที่เป็นสารแบบยับยั้งการอักเสบสารต้านมะเร็งแบบนี้เราก็ต้องกินแบบสุกนะคะ เอาไปทำให้สุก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 เยอะๆแล้วก็มาปั่นแบบนี้ค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ อืม ร้อน ในการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนะคะเพื่อนๆมันไม่มีอะไรที่จะได้มาล่องลอยนะไม่มีใครบังเอิญได้สุขภาพที่ดีนะคะมีแต่คนที่ตั้งใจแล้วก็มีวินัยในการหาองค์ความรู้แล้วก็ลงมือทำตามสิ่งที่เราเรียนรู้มานะคะในก็หวังว่าทุกๆคลิปที่ส่งผ่านไปให้เพื่อนๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ มีชีวิตที่มีชีวาเนาะเป็นไปอย่างที่ตัวเองตั้งใจอยากจะให้เป็นนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจเนทด้วยการกดติดตามนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะโชคดีทุกคนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ